นะครับ แม่นบ่แม่
ค่ะเลี้ยงไว้อีกคนหาขายก็บ่ยากดอกก็สิขาย
ว่าสิขายบ่หยังนะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่ไปเอาหญ้ามาใส่นี่งัวหลายตัวนี่
มันแต่สวนจ้ะมีแต่ไร่
มีหญ้าเจ้าของเองเลย
ค่ะ
โอ้ก็สบายนะแม่เนาะ
ปลูกสองไร่สามไร่
นี่แหละครับว่าความสุขแบบว่าต้องขายนะแม่
อือฮึ
คือว่าบ่ได้เดือดร้อนเงินก็บ่ได้ขายนะแม่เนาะ
ค่ะ
เลี้ยงแบบเอาความสุขนะครับเอาพันธุ์มันนะครับเนาะ
เลี้ยงให้มันแพร่กว่านี้ก่อนหาขายก็สิยกไปแด่ครึ่งหนึ่งเอาไว้ครึ่งหนึ่งไปเฮ็ดอยู่หามีเวลาก็ไปเก็บพริกรับจ้างรับหยังเขาค่ะ
เฮ็ดให้มันเฮ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปจั่งซั้น
จ้ะ
อืมแต่ว่างัวนี่คือเป็นงานหลักบ่จั่งใด
จ้าก็นี่ล่ะนั่นล่ะ
งานหลัก มันหลายตัวเนาะไปบ่ได้เนาะครับมีแต่ตัวลำใหญ่ๆนะครับเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม
จ้ะ
channel มาแล้วครับผมมื้อนี้พามาเมืองงัวทางบ้านหัวหน้านะครับเนาะบ้านหัวหน้านะครับผมคอนี่ครับบ่าวหนุ่มเคยมาถ่ายวางปีก่อนนะครับเนาะเพิ่นมีงัวเกือบยี่สิบตัวครับตอนนั้นนะครับผมแต่ว่าวันนี้พ่อใหญ่เราบ่อยู่นะครับเนาะอยู่แต่แม่ยายแล้วนะครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ซิงไหนนี่
ส้มสาดงมะลาค่ะ
แม่ท้องสามแม่ซื้อเหรียญซื้อหยัง
ชื่อติง
ซื้อติง
จ้ะ
ดงมาลาคือกันตัวนี้ผมก็ดงมาลาคือกัน
จ้ะ
<laughs> ตอนนี้มีงัวจะโตแม่ตอนนี้ในคอกนี่
เดี๋ยวนี้มีสิบสองตัวจ้ะ
สิบสองตัว
จ้ะ
อ่าพ่อใหญ่ไปใส่อะไรพ่อใหญ่
อันนี้เป็นซุ่มจ้ะ
ไปประชุมนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับ ผมมาเมืองเถอะก่อนมีอีแฝดได้แม่เนาะ
ค่ะ
อีแฝดได้แม่เนาะบีนี่
ค่ะมีแฝด
ใช่แม่อีแฝดตัวใด
มีแฝดตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็ตัว
โอ้มาเมืองแต่มันยังหน่อยพี่น้องครับ
ค่ะ
บางพี่ก่อนนะครับผม เป็นคอกที่เพิ่นบ่ค่อยได้ขายด้วยครับเด้อจักคนสิเลี้ยงไว้ยังหลายตัวจังว่าเพิ่นบ่ขายนะครับ <laughs> เพิ่นมาเลี้ยงไว้เอาพันธุ์มันนะครับแม่นบ่แม่
ค่ะเลี้ยงไว้อีกคนหาขายก็บ่ยากดอกก็สิขาย
ว่าสิขายบ่หยังนะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่ไปเอาหญ้ามาใส่นี่งัวหลายตัวนี่
มันแต่สวนจ้ะมีแต่ไร่
มีหญ้าเจ้าของเองเลย
ค่ะ
โอ้ก็สบายนะแม่เนาะ
ปลูกสองไร่สามไร่
สองไร่สามไร่
จ้ะ
ตอนนี้มีตัวแม่ทั้งหมดจะตัวแม่
ตัวแม่
แม่พ่อสิบบ่
แม่แม่ประมาณแม่เก้าตัว
แม่เกาโต้
จ้ะ
ที่เรียกกันเป็นผูนะแม่เนาะ
ผู้ผู้สามโอ้ยแม่แม่แปดว่าแม่แปดผู้สามแม่นบ่สิบเอ็ดตัว
ผูสามนะครับ พี่น้องครับมาที่เลยครับมีแต่บ้ามันนะครับงัวเราเนี่ยบ่ค่อยมีไฟกระทบเนาะ
จ้ะ
ส่วนมากมีแต่บ้ามันลูกผสมนะครับเนาะหลายๆตัวนะครับ
จ้ะ
พี่พี่น้องอันนี้ก็แม่ใหญ่แม่ยักษ์พี่ <laughs> อ๋อแม่เขาอีแฝด
อ่านี่ละแม่แฝด จ้ะ
โอ้ยตาสะอ่อนนะครับบ่ขายอีหลีติตอนนี้
ค่ะบ่ทันขายค่ะ
เที่ยววางราคางัวขึ้นสูงๆนี่แม่ได้ขายจักตัวบ่
บ่เพิ่นบ่ขาย
บ่ขายเลยนะครับ
ขายอยู่เพิ่นนั่นบ่ขายเพิ่นก็
<laughs> อยากเลี้ยงเอาแนวมันนะแม่
จ้ะเพิ่นว่าสิให้มันอีกแพร่จักเพิ่นว่าสิเลี้ยงฮอดเช้าอีกขายอยู่
อีกจักสูตรหนึ่ง
แต่มันสิฮอดบ่บุ
อีกจักสูตรหนึ่งก็ได้แม่เนาะ
ค่ะ
บ่แม่นก็สิขายรุ่นลูกอีแฝดละมั้งนี่
ค่ะก็สิรุ่นนั้น
อีแฝดนี่จักเดือนเลยแม่ตอนนี้แม่
มันมันออกมันออกเดือนใดมันมันบ่ทันได้หกปีเลย
ประมาณ
ประมาณเจ็ดแปดเดือนเก้าเดือน
เจ็ดแปดเดือนนะผมมาวางกับมาวางวาง วางหกเดือนกว่าผมมานะ
ค่ะเจ็ดแปดเดือนนี่เก้าเดือนนี่แหละเจ็ดแปดเก้าเดือน
ตัวแฝดนี่ลูกลูกพ่อได้ก่อนแม่
ลูกแม่นี่จ้ะ
ลูกพ่อพ่อใดพ่อเพิ่น
เก้าจำบ่ได้
จำบ่ได้เนาะแต่ว่าเที่ยวก่อนพ่อเพิ่นเอาไปให้มึงอยู่นี่พี่น้องผมของลง
จ้ะ เอาไปอยู่จ้ะ
คนอย่างนี้เราไปอยู่นะครับเนาะ
ฉันบ่เจ้าบ่อยู่
โอ้ย นี่แหละครับว่าความสุขแบบว่าต้องขายนะแม่
อือฮึ
คือว่า บ่ได้เดือดร้อนเงินก็บ่ได้ขายได้แม่เนาะ
จ้ะ
เลี้ยงแบบเอาความสุขนะครับเอาพันธุ์มันนะครับเนาะ
เลี้ยงให้มันแตกกันก่อนหาขายก็ยกไปแด่ครึ่งหนึงเอาไว้ครึ่งหนึง
ให้มันได้จักยี่สิบโตขายจักสิบโตได้แม่เนาะ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเปรียบเทียบว่าในตำบลเฮานี่ ถ้าบ่รวมฟาร์มก็ถ้าเป็นนับเป็นของบ้านๆก็ คอนี่พี่น้องครับผมว่าเด็ดที่สุดในในตำบลแหละครับพี่น้อง มีแต่ต้นแดงๆใหญ่ๆนะครับเนาะ บักกงบ่พูใช่ไหมต้นได้บ่พู
นี่แม่
นี่แม่มัน
จ้ะ
ตอนนี้มีตอนนี้แม่แม่ม่านบ่ครับตอนนี้ที่เหลืออยู่
อ่าอันนี้ก็นี่ ก็แม่แม่น่ะนึงแม่น่ะก็กำลังสมได้ สองอาทิตย์
ไม่ได้
นี่แม่นอนนี่
แน่นอนอยู่
จ้ะ แม่น่ะก็ได้ประมาณสองเดือนแม่นี่บ่แม่นสี่ห้าเดือนแล้วบ่สองตัว
ว่าที่ทองของต้นนี่คือสมสมหลอดมือต้นเป็นบ่
หลอดหมดจ้ะ
อ๋อสมหลอดนะครับ
จ้ะ
ผมว่าเราบ่แม่นงัวบ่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 มีงัวตัวผู้คุ้มฝูงเนาะ
จ้ะ
มีแต่งัวผสมผสมเทียมเอานะครับ
จ้ะ
ตอนนี้สิบ่แม่นลูกซีวายซะบ่ผมมาเมืองตอนนั้นแหม อีแฝดอีแฝดนี่แหม
ก็บ่ฮู้เลย
ลง
จำบ่ได้มันเคเอบ่
ลงนะแม่เนาะ
ที่ว่านี่สมตัวนึงคือสิแม่นแม่ขาว
แม่ขาวเนาะอ๋ออ๋ออ๋อเป็นบางนั้นบ่
จ้ะบ่คุณนอนอยู่ก็เราออกใหม่
สมสมใหม่
เอาวันที่สิบแปดลงหันอ่าออกใหม่
อ๋อออกใหม่ ได้ล่ะ
อัง
แม่ขาวเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่ขาวอังนอก
อ๋อ
อังนอก
งัวแม่กับคุณเพียงมันตัวเนาะ
ค่ะ
นะครับ ของใหญ่สะอาดสะอาดนะครับ บ่ได้ล่ามบ่แม่อยู่อยู่ที่ในของมันบ่
ค่ะลามอยู่แต่ม่วนใหญ่ม่วนหน่อยบ่ได้ลาม
งัวหน่อยบ่ได้ล่าม
ค่ะ วันนี้ก็ปล่อยมันออกไปกินน้ำ
อ๋อแต่ซุมื้อนี้เนาะ ได้เฮ็ดงานหยังบ่แม่หรือว่าเมืองติงวดเมืองติเฮือน
เอาไปเฮ็ดอยู่ห่างมีเวลาก็ไปเก็บพริกรับจ้างรับหยังข้างๆจ้ะ
เฮ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปจั่งซั้น อืม แต่ว่างัวนี่คือเป็น งานหลักบ่จั่งใด
จ้า
งานหลัก
นี่ล่ะนั่นล่ะ
มันหลายโตเนาะไปบ่ได้เนาะ
จ้ะ กับผู้หนึงอยู่กับผู้หนึงไป
เอออีแม่อีแม่อายุอายุจักปีนี่
ห้าสิบหกค่ะ
ห้าสิบหกแล้วโอ้ยังยังบ่ทันเฒ่าตัวนี้
จ้ะ
ยังเป็นสาวตัวนี้ ห้าสิบหกนะครับเนาะ
จ้ะ
นามสกุลนมาลากะนามสกุลนะครับผม นะครับเป็นผมก็สิเป็นหลานนั่นละนะครับ
แม่นอยู่ว่ะ
พี่น้องกันนี่ละทางบ้านหัวหน้าครับมีแต่ มีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่
จ้ะ
มีแต่ปู่ มีแต่ปู่แต่ย่าครับพี่ นะครับ โอ้ยแม่ใหญ่ๆนะครับเนาะ คือว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนจนถึงตอนนี้ยังก็ยังบ่ทันขายแม่นบ่
บ่ถ้าขาย
ป๊าดว่าแต่ขายออกไปหมดแล้ว
บ่
ผมบ่ได้มานี่ประมาณเกือบเจ็ดแปดเดือนแล้วมาของนี่ นะครับพี่น้อง
นี่ก็โอ้โหนี่เกิดแล้วนี่แต่คือแฝดเกิด
ครับ
แต่แฝดเก้าเดือนนี่ล่ะ
ม่วนเนาะแม่เลี้ยงงัว
ก็
<laughs>
ก็ไข่อยู่ค่ะสบายอยู่
ม่วนกว่าคนไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงเทพบ่ผมว่าผมผมว่าม่วนกว่าเดะ
ก็ม่วนอยู่จ้ะ
เพราะปีนี้งัวก็ราคาขึ้นสูงเนาะ ซุมเพิ่นขายเพิ่นก็ได้กำไรแล้ว
แต่แม่นคือพี่ไก่เพราะมันก็สูงแฮงเพิ่นน่ะบ่ขายก็ว่าเพิ่นขายเพิ่นก็บ่
อืม ซุมเพิ่นขายเพิ่นก็หมานแม่น
เพิ่นก็ว่าสิเอาไว้หาบ่แน่ดอกอาจอาจขายปีหน้านี่ม่วนดอกมาก่อน
ให้ลงมันซ่ากันเนาะแม่เนาะ
จ้ะให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ก่อน
ครับพี่น้องครับ ครับพาพี่น้องย่างมื้อนี้แม่เด้อ
จ้า
ครับมื้อนี้พามาให้ชมงัวงามนะครับผม ผู้ใดมีโอกาสแวะเวียนไปทางบ้านหัวหน้านะครับเด้อ บ้านหัวหน้านะครับบ้านหัวหน้าตำบลน้ำค่ำนะครับอำเภอ เมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ บอกว่ามาขอกขอกไปก่อคอก ขอกผู้ใหญ่ศักดิ์นะครับเนาะ พ่อใหญ่แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผมบ้านหัวหน้านะครับเนาะ มึงมึง มีหลายตัวอยู่นะครับเนาะ หัวละ คุณสุโตได้ไหมเนาะบ่ดื้อบ่บ่เรียนส้นคนน้องหัว
อยากเฮ็ดแดอยู่แต่แม่
ฮะ
แม่นี่อยากเฮ็ดแดอยู่แต่บ่แม่นเจ้าของ
แต่เพิ่นก็ได้ ก็ได้นอนแล้วล่ะบ่ลุกดอก
มันบ่รู้
นะครับผม ถ้าแม่นขายก็จะได้เป็นแสนด้วยแม่เนาะสิบ่หลายแสนเติบอยู่เนาะงัวเนาะ
ได้อยู่จ้ะ
ขนาดขนาดผู้มันขายงัวแบบงัวเลี้ยงฟงงัวเลี้ยงทงงัวฝูงซื่อนี่ก็ ขายเท่านี้ก็เป็นแสนคือกันนะ อันนี้งัวงามก็สิได้หลายแสนเติบอยู่นะครับ ผิดครับมีแต่ตัวลำใหญ่ๆนะครับเนาะ <laughs> นะครับ เอาพี่น้องครับมากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ช่วงนี้นะครับโรคระบาดร้ายนะครับผมไม่ได้ไปเสียไก่นะครับเนาะทายอยู่รอบานนะครับผม ไม่กองผมคือสันมาที่นี่เนาะ <laughs> ครับผมขอบคุณที่เขามารับชมหลายๆนะครับ ขอบคุณนะครับพี่แม่ครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดมาอยากเวียนมามาลองมาเมืองนะครับ <laughs> แล้วหามาคุยถือข้อหาคนขายนะครับเนาะ บ่โหได้พี่น้องครับ <laughs> นะครับทีนี้เนี่ยเพิ่นมี แม่ม่านอยู่สามสี่แม่นะครับเนาะ แม่ม่านอยู่สามสี่แม่นะครับผมมี แม่สาวอยู่หลายโตนะครับเนาะ หัวเพิ่นสิบกว่าโตพี่น้องครับ ครับผม พบกันคลิปหน้านะครับเสียเวลาคลิปนี้ก็ ไปคลิปสั้นๆนะครับเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับ